<laughs> โชคดีเห็นไหมฉันเนี่ยเป็นคนโชคดี โอ้
โอ้โหยายตู่นี่ใส่ไม่ดีเลยนะไปขโมยของคนอื่นมาเอ้ยเอามานี่ให้ฉันดีกว่านะ
ฉันมาได้ขโมยนะฉันเจอที่นี่อะ
ให้ฉันดีกว่า ไม่ ไม่เกี่ยวให้ฉัน
เอาของฉันไปที่จะพายหลานฉันโอ้ยไอเด็กเกเรเนี่ยโตทวดช่วยยายตูด้วยสิเนี่ย
เอ้ย
ฉันโดนไอเด็กเกเรแย่งของไปแล้วเนี่ยฉันจะเอาไปฝากหลานฉันช่วยฉันด้วยนะโตทวดนะช่วยฉันด้วยจ้ะไอเด็กเกเรมันขโมยรูบิกไปจากฉันแล้วฉันจะเอาไปฝากหลานนะจ้ะช่วยฉันหน่อยจ้าช่วยหน่อยจ้าอืม
อืมอยู่ดีๆก็ได้รูบิกฟรีมาเฉย ไม่ไปเว้นแล้วกับเพื่อนน่ะ กลับบ้านไปเล่นรูบิกดีกว่า
น้อยเจ้าเด็กเกเร จะหนีไปไหน เอาของกลับมาเดี๋ยวนี้นะ
เอ๊ะ เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย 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 งู งูกูเลยครับ กูเร็ว.